สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ณัฐชนนรับทราบข้อหามาตรา 112 ตำรวจปรับเพนกวินใช้รถยนต์เก่าชวนคนให้กำลังใจ ณัฐชนน ไพโรจน์เข้ารับทราบข้อหามาตรา 112 กรณีครอบครองหนังสือปกแดงพร้อมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาขณะตำรวจคลองหลวงปรับเพนกวิน 400 บาทฐานใช้รถยนต์เก่าชวนคนให้กำลังใจที่สถานีตำรวจภูธรหรือสภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ณัฐชนน ไพโรจน์นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสมาชิกกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดีอาญามาตรา 112 จากการครอบครองหนังสือปกแดงปรากฏการณ์สถานฟ้า 10 สิงหาข้อเรียกร้องว่าด้วยสถาบันกษัตริย์มากกว่า 40,000 เล่มที่แกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเตรียมนำไปแจกในการชุมนุมในวันที่ 19 กันยายน 2563 โดยคดีนี้มีนรเศรษฐ์ นาหนองตูมจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนให้ความช่วยเหลือทางกฎหมาย ณัฐชนนและนรเศรษฐ์ในฐานะทนายความกล่าวตรงกันว่ารอดูการแจ้งข้อกล่าวหาของพนักงานสอบสวนก่อนจะกำหนดท่าทีว่าจะสู้คดีอย่างไรแต่ก็ยืนยันว่าณัฐชนนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปราศัยหรือเนื้อหาที่ถอดออกมาเป็นหนังสือปกแดงเพียงแต่ดูแลในการจัดส่งเพื่อแจกจ่ายจึงไม่น่าจะเข้าข่ายความผิดอาญามาตรา 112 ส่วนเนื้อหาหนังสือการปฏิรูปสถาบันนั้นต้องพิสูจน์กันในชั้นศาลและยังต้องจับตาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหามาตรา 112 กับคนอื่นอีกหรือไม่เพราะวันที่ 19 กันยายน 2563 ที่ตำรวจยึดหนังสือโดยไม่มีหมายศาลนั้นมีผู้อยู่ร่วมกับนายณัฐชนนอีกหลายคนซึ่งครั้งนี้จึงยังไม่เข้าใจว่าเหตุใดเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงดำเนินคดีกับณัฐชนนคนเดียวด้วย โดยหลังจากรับทราบข้อกล่าวหาณัฐชนนให้สัมภาษณ์ว่าตนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนัดสอบปากคำเพิ่มเติมวันที่ 11 กุมภาพันธ์แต่ในฐานะผู้ต้องหาเห็นว่าเวลากระชั้นชิดเกินไปตนอาจเสียสิทธิ์ในการต่อสู้คดีจึงไม่ลงลายมือชื่อรับทราบวันนัดหมายของตำรวจและจะให้การเป็นลายลักษณ์อักษรภายใน 45 วันตามกฎหมาย ขณะที่แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนำโดยพริษฐ์ ชิวารักษ์หรือเพนกวินนำรถขนเครื่องขยายเสียงและจอโปรเจคเตอร์เพื่อทำกิจกรรมให้กำลังใจนายณัฐชนนแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่อนุญาตให้ใช้เสียงภายในพื้นที่สภ.คลองหลวงและได้ยึดจอโปรเจคเตอร์ไว้ทำให้มีการต่อรองกันกว่า1ชั่วโมงก่อนที่ณัฐชนนและทนายความจะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาและแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้ย้ายเครื่องเสียงและลำโพงมาเปิดเพลงบริเวณฟุตบาทหน้าสภ.คลองหลวงและตำรวจได้ปรับเงิน400 บาทตามกฎหมายรถยนต์เนื่องจากรถมีสภาพทรุดโทรมโดยเบื้องต้นไม่ได้ดำเนินคดีหรือปรับข้อหาใช้เครื่องขยายเสียงพรบการจราจรหรือที่เกี่ยวกับการจัดการชุมนุมแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ